มื้อนี้มาแอบถ่ายงัวเขาเด้อค่ะมื้อนี้ แอบถ่ายงัวเขาเจ้าของเขาบ่ทันตื่นเดะนี่ ออกมาถ่ายไว้ถ่ายรูปงัวเขาแล้วเบิ่งคอกงัวเขาแล้ว เนี่ยคอกนี้แหละที่เคยมาสัมภาษณ์ไปแล้วเทื่อหนึ่งนี่สิมาถามเขาใหม่อีก ยังสงสัยเขาอยู่เขาเลี้ยงพ่อพันธุ์ใหญ่นี่ นอนอยู่นี่แหละนี่พ่อพันธุ์ยังบ่ใหญ่ดอกยังกำลังได้สองปีเองเนาะสองปีกว่าผมได้สองปีแล้วนี่สิมาถ่ายเบิ่งเพิ่นนี่เฮ้ยนอนเขียวเอื้องเซยเลยนี่คอกนี้แหละมันมีพ่อพันธุ์เทิงมีพ่อพันธุ์เทิงมีงัวแม่พันธุ์เพิ่นเทิงมีอั่นปุ๋ยคอกเต็มเลยมื้อนี้สิถามมาสัมภาษณ์เพิ่นเรื่องเพิ่น อั่นเลี้ยงพ่อพันธุ์นี่แหละมื้อนี้ กับการบริหารจัดการจั่งใดปุ๋ยคอกเพิ่นนี่คือจั่งมีหลายคักแท้นี่อืมนี่จ้ะเจ้าของเพิ่นบ่ทันมา ยังบ่ทันได้รู้ฟังฟังอันนี้ถ่ายไว้ก่อนจ้ะ ของเพิ่นบ่ทันมาอยู่แอบถ่ายไว้ก่อน อืมนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นอนรับปุ๋ยอยู่เพิ่นมีแต่งัวแม่ลูกอ่อนเลยสามสี่แม่ ปีนี้เพิ่นก็ออกสองสามโตไปแล้ว อืมเลี้ยงงัวแพของเพิ่นคักงัวแพแรงอืมแพดีคักออกปีละลูก ปีละลูกส่ำนี้สิทนเอาบ่ทำไม
มีแต่ลูกมีแต่ลูกมันแหละ
เออ มีแต่ลูกมันเลยนี่ ใส่เสื้อ
สองตัว สองตัวออกยัง
ใส่เสื้อมาก่อน โอ๊ย ออกแล้วอย่างงามเลย
ก็ยังว่านี่เขาทวงเขาว่าคมขากก็ยังว่ามันให้ลูกงามทุกตัวแต่เจ้าของที่บ่ได้ตัวผู้อย่าได้ตัวผู้อือเขาว่า
เอาก่อนอืมเปิดวิทยุเสียงดังเดี๋ยวก็มาเข้า เนาะ FC ว่าบ่บ่ได้รู้เรื่องจั่งใดพ่อใหญ่ลอยนี่เฮ็ดหยังก็มั่วไปหมด เปิดวิทยุแล้วสิเปิดเสียงดังดังเดี๋ยวก็มาเข้าคลิปเราอีก โอ้ยจักแม่นเมื่อยนำคน คนบ่เข้าใจอิหยังเลย ใจหยังเลย อืมมันมาฮอดบ่ มันมาฮอดเสียงพี่บ่กินหญ้าโอ้รถมาแล้วผู้พี่ๆเอ้ยรถมาแล้ว รถมาแล้วภูผารถมาแล้ว รถมาไปโรงเรียนแล้วลูก รถมาแล้วรถมาแล้ว ตื่นเลย ตื่นตื่นไปโรงเรียน เด้องัวน้อยกินนม แม่เพิ่นก็กิน อันกากข้าวโพด รำข้าวโพดมื้อนี้ได้รำข้าวโพดให้กิน จะหยังดิโอ๊ย.